สวัสดีครับเด็กๆเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับช่อง MusicEd สื่อการสอนดนตรี สาระดนตรี สาระดีๆ ที่เกี่ยวกับดนตรีมามอบให้กับเด็กๆ และทุกๆคนนะครับผม วันนี้เช่นเคยนะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของดนตรีนะครับซึ่งวันนี้นะครับคุณครูจะมาพูดถึงการถ่ายทอดเรื่องราวของบทเพลง เด็กๆทุกคนเคยฟังเพลงอยู่แล้ว คุณครูเชื่อว่าอย่างนั้นถูกต้องไหมครับมีใครไม่เคยฟังเพลงบ้างหรือเปล่า ทุกคนเคยฟังเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง ช้าเพลงเร็วนะครับเป็นเพลงพิธีการหน้าเสาธงเช่น เพลงชาติไทยเพลงประจำโรงเรียนนะครับหรือจะเพลงที่เราฟังนะครับ ที่เวลาเราดูละครหลังข่าว ก็มีเพลงประกอบละครใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งงานรื่นเริงต่างๆรถแห่นะครับเราก็จะมีบทเพลงต่างๆมาได้ฟังกัน ซึ่งบทเพลงต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องราว ที่แฝงอยู่ในบทเพลงเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง การถ่ายทอดเรื่องราวของบทเพลงกันนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับผมคุณครู มีบทเพลงให้เด็กๆทุกคนมาได้ฟังกันก่อนลองไปฟังกันดูนะครับ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจ ทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้นะ เพราะมีผู้ไม่ ยอมแพ้ มาถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย
ไพเราะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับบทเพลงความฝันอันสูงสุดนะครับบทเพลงพระราชนิพนธ์ในองค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเรานี่เองนะครับผม เห็นไหมครับว่าการถ่ายทอดเรื่องราวของบทเพลงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่มากมายหลายลักษณะเลยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับรู้และการเข้าใจของผู้ฟังด้วยอย่างเราเป็นเด็กๆอยู่นะครับเราอาจจะมีเขาเรียกว่าระดับการฟังนะครับในระดับหนึ่งถ้าเป็นบทเพลงที่ มีคำร้องเนี่ยเราจะเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับผมแต่บางครั้งเนี่ยบทเพลงอาจจะไม่มีคำร้องนะครับเป็นเพลงบรรเลงนะครับอันนั้นก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการฟังแล้วก็ตีความหมายจากเสียงเครื่องดนตรีที่เราได้ยินอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งสิ่งที่สามารถทำให้เราเข้าใจในบทเพลงได้ง่ายขึ้นก็คือเนื้อหาในบทเพลงถูกไหมครับซึ่งสามารถเข้าใจได้ง่ายกว่าองค์ประกอบอื่นๆเพราะเนื้อหาในบทเพลงเนี่ยเป็นภาษาที่เราเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับเมื่อประกอบกับการถ่ายทอดออกมาผ่านเสียงดนตรีนะครับและก็ความสามารถของผู้ถ่ายทอดแล้วเนี่ยบทเพลงก็จะมีความหมายและมีคุณค่ายิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับ เมื่อเด็กๆลองได้ฟังเพลงเมื่อสักครู่ความฝันอันสูงสุดไปแล้ว ถามก่อนว่าเด็กๆรู้สึกยังไงบ้างครับ เดี๋ยวหยุดตรงนี้ไปก่อนนะครับลองถามเด็กๆให้เด็กๆลองตอบดูว่ารู้สึกยังไงหลังจากที่ได้ฟังบทเพลงความฝันอันสูงสุดเมื่อสักครู่นี้ครับ หลายคนอาจจะฟังแล้วมีความรู้สึกที่แตกต่างกันไปถูกไหมครับเช่น อาจจะรู้สึกว่า รักประเทศชาติมากยิ่งขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะรู้สึกอยากไปเป็นทหารเลยอยากจะออกรบนะครับขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหวเลยนะครับผมหรือหลายคนอาจจะรู้สึกว่า อยากจะ ปรับปรุงแก้ไขตนเอง กับสิ่งที่ได้เคยทำผิดพลาดพลั้งเผลอไปนะครับผม รวมไปถึงบางคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่า ปลงกับชีวิตอยากจะ ออกบวชอะไรอย่างนี้เลยก็มีนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับซึ่ง นะครับความรู้สึกหลังจากเราฟังเพลงเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันไปซึ่งนั่นไม่ได้ผิดหรือไม่ได้ถูกนะครับผม ความรู้สึกหลังจากที่ฟังเพลงเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับเราจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่เรานะครับผม ซึ่งหลังจากเราฟังแล้วเรามีความรู้สึกกับบทเพลงต่างๆนานาแล้วนะครับคุณครูอยากจะถามต่อว่า เด็กๆฟังแล้วเนี่ยเพลงความฝันอันสูงสุดเนี่ยเด็กๆคิดว่าบทเพลงความฝันอันสูงสุดเนี่ยมีความหมายหรือต้องการสื่อสารอะไรกับผู้ฟังบ้างครับ หยุดตรงนี้ไปก่อนเช่นเดียวกันลองให้เด็กๆได้ลองตอบคุณครูแล้วก็หรือแลกเปลี่ยนเพื่อนๆในห้องดูว่า น่าจะมี ความหมายยังไงหรือผู้ที่ต้องการสื่อสารบทเพลงเพลงนี้ต้องการสื่อสารอะไรกับผู้ฟัง ลอง พูดคุยกันดูครับ จริงๆแล้วความเข้าใจใน บทเพลง ที่แตกต่างกันมันไม่ได้หมายความว่าคนนี้ถูกหรือคนนี้ผิดนะครับหรือแม้กระทั่งบางครั้งเนื้อหาที่เราได้ยิน แต่ ความต้องการการสื่อสารของ คนแต่งเพลงเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเข้าใจก็เป็นไปได้นะครับผม ซึ่งบทเพลงความฝันอันสูงสุดนะครับพูดถึงนะครับเรื่องราวของนะครับ คนที่เขาเรียกว่า มีความรักชาตินะครับมีความที่อยากจะทำเพื่อชาติบ้านเมืองแล้วก็สังคมส่วนรวม นะครับผม ซึ่งเพลงเพลงนี้นะครับเพลงความฝันอันสูงสุดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพลงที่สืบเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับในสมเด็จพระราชินีใน องค์พ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับมีพระราชประสงค์เนี่ยจะพระราชทานกำลังใจให้แก่บรรดาข้าราชการทหารตำรวจและพลเรือนนะครับเพื่อไม่ให้ท้อถอยในการปฏิบัติหน้าที่ต่อชาติบ้านเมืองนะครับจึงมีพระราชสวนีเนี่ยให้ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคเนี่ยเขียนคำกลอนนะครับเตือนใจแล้วก็พิมพ์แจกเหล่าข้าราชการทหารตำรวจและก็พลเรือนนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยทรงกราบบังคมทูลขอให้องค์พ่อหลวงร.9ของเราเนี่ยพระราชทานทำนองเพลงให้นะครับซึ่งเป็นเพลงแรกเลยนะครับที่มีการประพันธ์คำร้องมาก่อนทำนองนะครับซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรกนะครับที่มีการ พูดง่ายๆเขียนคำร้องมาก่อน แล้วค่อยมาทำนองใส่ทีหลังนะครับซึ่งนะครับเนื้อหาก็เลยจะพูดถึงเกี่ยวกับ การให้กำลังใจนะครับข้าราชการพลเรือนรวมไปถึง ประชาชนทุกคนที่อยากต้องการทำเพื่อส่วนรวมนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับที่จะมุ่งมั่นทำงาน เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับว่าความหมายนะครับในการที่ พูดง่ายว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ย จะมีเขาเรียกว่ามีที่ไปที่มามีเรื่องราวมีสตอรี่เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะผู้ประพันธ์เนี่ย นะครับ จะ ประพันธ์ออกมาได้เนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่ามีเรื่องราวนะครับที่จะ ต้องการนำเสนอก่อนจะเขียนออกมาเป็นคำร้องหรือเป็นทำนองให้พวกเราได้ยินนะครับซึ่งเพลงความฝันอันสูงสุดเนี่ยนะครับถือว่าเป็น บทเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ พอเวลาเปิดฟังแล้วรู้สึก ต่อให้เราไม่เป็นข้าราชการก็ตามแต่เราจะรู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะมุ่งมั่นทำงานต่อไป นั่นเองนะครับผม พอเด็กๆถ้ารู้สึกท้อแท้ทำการบ้านไม่เข้าใจก็ลองเปิดเพลง ความฝันอันสูงสุดฟังดูนะครับเราจะได้รู้สึกดีรู้สึกมีกำลังใจที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะครับเพื่อจะไปเป็นอนาคตของชาติต่อไป แน่นอนว่าเพลงที่พวกเราอาจจะได้ยินอีกทั่วๆไปนอกเหนือจากเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดนะครับอาจจะเป็นเพลงตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเนี่ยก็จะมีความหมายที่แตกต่างไปอาจจะเพลงช้าอาจจะทำให้รู้สึกเศร้าถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งเพลงเร็วอาจจะทำให้รู้สึกสนุกสนานแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเพลงช้าจะเศร้าเสมอไปถูกไหมครับเพลงช้าอาจจะเป็นเพลงที่ให้กำลังใจหรือรู้สึกสนุกสนานก็มีเหมือนกันหรือแม้กระทั่งเพลงเร็วอาจจะรู้สึก หดหู่ใจก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็อยู่กับความหมายนะครับของบทเพลงนั้นๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปเนี่ยคุณครูก็อยากจะฝากงานการบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเด็กๆนะครับลองเลือกบทเพลงที่ ตัวเองเคยฟังแล้วก็ชื่นชอบเป็นเพลงอะไรก็ได้นะครับเพลงพระราชนิพนธ์ก็ได้นะครับผมเป็นเพลงที่ เราเคยได้ยินได้ฟังมาจากที่อื่นๆของศิลปินที่เราชื่นชอบก็ได้นะครับผมลองเลือกมาสักหนึ่งบทเพลงนะครับแล้วก็เขียน นะครับเนื้อร้อง ลงไปในสมุดนะครับแล้วก็ให้เขียนนะครับ ความหมาย ของบทเพลงนั้นๆที่เราเข้าใจนะครับความหมายของบทเพลงนั้นที่เราเข้าใจเนี่ย ว่าบทเพลงนั้นๆมีความหมายยังไง ต้องการสื่อสารหรือถ่ายทอดอะไรให้ผู้ฟังบ้างนะครับเขียนเป็นคำตอบลงมาในสมุดรายวิชาดนตรีศิลปะดูนะครับผมแล้วก็ส่งที่คุณครูผู้สอนได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลงทุกๆเพลงเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ